มื้อละหกเที่ยว พ่อใหญ่แหม่มมาแม่นเพิ่นสิแล้วมาเนี่ยบอกพ่อใหญ่แหม่ม
เพิ่นไว้แล้วมื้อนี้ล่ะ
เออ แต่รถเพิ่นติดอยู่เบิดมื้อว่าว่านเพิ่นว่า
บ้านก็ติด
อืม ดินหมองหันทั้งเทิงมันจะคล้ายๆบ่แม่น บ่แม่นดินทราย
เป็นดินโพนกระเทินได้หม้อง
มันเป็นดินโพนกระเทินคันได้ ยามแล้งไอ้แข็งเป็นแข็ง แต่ว่าข้างทั้งลุ่มนั่นมันสิเป็นดินทราย เหยียบแล้วมันสิแน่นไปโลด นี่แห้งเหยียบแห้งเละ เออมันเป็ดนะ เดี๋ยวมาเมื่อใดก็เอาม่วนนี่เพิ่นบ่ทันแล้วบ่เนี่ยว่าสิเอา สองสามร้อย ตันเพิ่นบ่จังเซาวะ
ทางเจ้าของให้คุ้มให้คนแล้วปฏิปลูก
ปลูกมันบ่ขึ้นดอก เห็นบ่
แล้วม้วนนึงก็เมื่อยเนาะ
เห็นบ่ให้แม่ต้อยเห็นบ่
เออก็ยังว่ามันจะปลูกงานมันสิบ่เกิน
เออแต่ว่า แต่ว่ามันเหี้ยเกิดดีคักแล้วล่ะ หรือสิปลูกแบบมันเหี้ยบ่ว่าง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  แหกแหกคล้องไปว่างว่างว่างนอนเลยบัดนี้ สิเกิดดีเด้เนาะ
ไถถมได้บ่
เออมานี่ไถถมเลยบัดนี้แหกถมเลยบัดนี้ แต่ว่าคันไปปลูกตั้งแล้วล่ะเห็นว่าให้แม่ต้อยบ่แม่นตาเอา
เทียนทีที่งามเลยเนี่ย
อันอันที่เขียวๆนั่นบ่แม่นหยังแน่มันเหี้ยในนั่นบ่แม่นมันที่เฮาเสียบเฮาปลูกเด้นั่น แถวนี้ว่ามันจะขึ้นมายากอยู่บ่มันต่ำมันมันมันดึกขึ้นมาไหม
อยู่
เออ
เป็นยากอยู่เป็นดิน
บ่ต้องต้องแล่นแล่นเอาของดีๆเพิ่นยำเอาของดีๆเพิ่นแล้ว
รถไถมาเพิ่นก็บ่มายำใหม่เด้เกียรตะลำมันแล้วก็เมียดี
เอามาซ้ำนั่นบ่อยู่เนี่ย
เออ
เอามาเก็บแล้วมันแล้วก็เมื่อ
เออ มาแล้วมาเกียรข้าวไปหา
เป็นหยัง
แล้ว เงี้ยเงี้ย
อืม อ๋อของข่อยก็ยาง ยางแบนอยู่เฮียนนั่นเดี๋ยวว่าถ้าได้ อันนี้โยมมันเอาออกบ่ได้มันมัน มันบ่แม่นรถน้อยเพราะสิหมุนออกไปได้คันบ่คนสี่ห้าคนหมุนออกพุ่น ต้องเอาแม่แรงสี่ห้าตันมามาใส่ แม่แรงตันสองตันนี่บ่ติงลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว โอ้ยบ่ขึ้นซะเลยแล้ว แม่นยางสิถอดผู้เดียวมันถอดบ่ได้ สิได้เอิ้นตาอามมาเฮ็ดให้นั่นล่ะ แต่เดี๋ยวนี้ปล่อยไว้นั่นก่อนนะ
ฝนบ่อ่อนมันก็เรียนอยู่เท่าไหร่อยู่ แม่น
อ๋อมันหยุดเป็นอาทิตย์แล้วบ่แม่นบ่เนี่ย
คิดที่แปดมื้อนี้แล้ว
เออ น้ำอยู่ไร่นามันมันบกเบิดแล้วบ่
แห้งเบิดแล้วม้วนใส่ปลาคอนสนั่นพุ่นแหล้ว
อืม แต่ของข่อยให้บ่อนั่นบ่โอ้ยไปเบิ่งมื้อใดจักมันไหลมาแต่ไสพุ่นมาแต่ไหลมาแต่หนองหางพุ่น
น้ำมันไหล
เออเต็มปีลี่มื้อใดก็ได้ว่าสิไปหว่านปุ๋ยก็จนหว่านบ่ได้
แล้วโจแล้วติดเชื้อราบ่
ฮะ
เชื้อราโตโตไหลลงไป
เออน้ำตะโจไหลลงมา
น้ำ มันไม่โซลาร์เซลล์ไหลๆแล้วช่วง มองบ่มีก็แล้วโลดเดียว
อืม
มันไปยืนก็ไหลเออน้องคนนี้ยัง ยังม้วนใจเบ็ดไปตาหันเลย ตาหน้าฟืน
ปลาหลายบ่
น้ำไหล เนี่ยบ่แปมแล้วน้ำก็ไหล มีน้ำ
อ๋อ แถวหน้าข่อยผัด หน้าหน้าพ่อแดงข้างข่อยนั่นแหม ปลาสวบดีดีแหม
นะพญามอน
เออ
ต้องอุดตัวต้องเวทหมด
เออพ่อเนี่ย พ่ออุดพ่อพ่อใหญ่ไข่
ใครจะยืนยัน
พ่อแดง พ่อสันบ่ไปใส่เบ็ดยามมื้อแลงอยู่หั่นแหม เพิ่นยามเด้ใส่ใส่มื้อใดมันก็ได้นั่นนะ
เรื่องพักผ่อนเนาะ
เออ ปลามันมาแต่ไสฮู้บ่มาแต่บ่ออกจากบ่อพ่อใหญ่ดอน ออกจากบ่อพ่อใหญ่ทรายแหม มันเป็นปลาเก่าแหม บ่